สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TANUDAN เทปพิเศษนะครับผมเนื่องในโอกาสที่ผมนะครับกำลังติด Beyblade อย่างหนักนะครับจริงไหมครับคุณพิพัฒน์
สรุปเปิดมาไม่ได้เข้าเองแล้วซูมเอาแล้ว
ฮะ
สรุปเปิดมาเห็นเองแล้วเหรออ๋อ
ก็มันทำไม่ได้ไงขาตั้งกล้องคุณมันพังไง
อ๋อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คนตัดช่วยหน่อยครอปครอปหน้ากูเลย
มามา ที่ตอนเริ่มกูก็เกาหน้านู่นนี่นั่น
เออ สวัสดีครับทุกคนครับ
นึกว่าจับมึงก่อนเอาใหม่ไหม
ไม่ไม่เป็นไรครับเนี่ยต่อเลยครับเราเรียวๆแบบนี้นะครับเนื่องในโอกาสที่ช่วงนี้นะครับผมก็ติด
อ๋อ
Beyblade อย่างหนักนะฮะจากที่หลายๆคนอาจจะได้เห็นนะครับผมนอกจากผมแล้วก็มีบรรดานักพากย์เล่น Beyblade กันเยอะมากนะฮะวันนี้นะครับ Beyblade X นะครับผมมีลิขสิทธิ์ในประเทศไทยแล้วนะครับกระซิบอะไรกันฮะเมื่อกี้อย่าคิดว่าผมไม่เห็นนะฮะหางตาผมนี่เห็นนะครับผมเนื่องในโอกาสนะครับที่ Beyblade X นะครับมีลิขสิทธิ์พากย์ไทยนะครับโดยการ์ตูนคลับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้นะฮะเราก็เลยจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับนักพากย์ Beyblade X นะครับผมทีม Persona สามคนของเราก็อยู่กันครบทีมเลยทีเดียวฮะเราไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับ
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวไอ้สัตว์ก็ตบมือกันกูสวัสดีเอ้สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าทั้งสามคนนะฮะเชิญแนะนำตัวครับใครเป็นใครบ้างฮะ
ผมเตอร์ขจรภพอินเชียนครับ พากย์เป็นคาซามิเบิร์ดครับ
ผมปลายพิพัฒน์บุญสิทธิเลิศนะครับหรือว่ารีวิวแมนเป็นคนที่นำเบเบดมาให้พี่เอิร์ธทดลองเล่นนะครับภาคเป็นเอคุสึครับหรือว่าหน้ากาก X ครับ
สวัสดีค่ะ แป้งกรณัฐวงศ์เวชสวัสดิ์ค่ะ พากย์เป็นนานาอิโรมัลติค่ะ
เย้
เย้ ครับ นี่ก็คือโฉมหน้านะครับของนักพากย์ผู้ให้เสียงทีม Persona นะครับทีมพระเอกนั่นเองนะครับผมอ่าเมื่อกี้อย่างที่พี่ปายบอกนะครับว่าเป็นคนเอา
อืม ครับ
Beyblade มาให้ผมทดลองเล่นนะครับแล้วหลังจากวันนั้นนะครับก็ชิบหายระนาวเลยนะฮะ
อ่า
<laughs> ผมนี่หมดไปเป็นหลายหมื่นแล้วนะครับกับ Beyblade นะครับนี่ครับ Beyblade X ครับผมนี่โฆษณาซะเลยสำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถซื้อได้ที่
อืม
เค ซี Toy นะครับผมแพ็กเกจแบบนี้เลยนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่มี
อ่า
Beyblade นะครับไม่มีสนามเป็น
ใช่ครับ อันนี้เป็นแพ็คล่าสุดนะณตอนนี้นะณตอนนี้ไม่แน่ใจคลิปออกตอนไหนแต่ณที่มีอยู่ตอนนี้คือแพ็คล่าสุดที่เป็นเซตที่พร้อมเล่นเลยมีเบพร้อม
อ่า สำหรับคนที่ยังไม่มีสนามนะครับถ้าอยากจะได้สนามอย่างเดียวก็มีขายแยกนะครับแต่ว่าถ้าคนที่ไม่มี
อ่าใช่
Beyblade เลยแล้วก็อยากได้พร้อมสนามก็คือจะมีชุดนี้นะครับ Battle Entry นะครับชุดนี้ฮะแล้วก็จะมีชุดก่อนหน้านี้ก็เป็น
อ่า
Start Dash นะครับ
ใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้มีเบมาให้อันเดียวใช่
เป็นดันซอสตัวเดียวพร้อมสนามแต่ว่าเราจะได้ที่ชูที่พิเศษกว่าชาวบ้านเขาจะเป็นอ่า
ใช่ อ่าอ่าใช่
String Shooter นะครับผมเป็นที่ชูดแบบเชือก
อ่านะฮะ
อ่าเป็นแบบนี้เป็นแบบเชือกนะครับ
ขอนอกเรื่องส่วนตัวชอบชักมากกว่าเชือก
อืม
<laughs> คุณชอบแบบไหนครับคุณชอบแบบไหน
โอเค ผมชอบอ่าแบบเชือกครับ
อ่าทำไมครับ
เรื่องของผมอะคุณมายุ่งอะไรด้วยเล่าและนอกจากเซตนี้นะฮะยังมีเซต
<laughs>
starter อีกนะครับสำหรับคนที่บ้านแบบไม่มีพื้นที่เราไปเล่นกับเพื่อนอย่างเดียวนะฮะก็สามารถซื้อแบบ
อืม
starter ได้นะครับนี่นะครับ starter set นะครับแต่ว่ากล่องนี้เป็นเลออนคลอนะฮะ
ผมชอบคนพากย์เลออนคลอมากเลย
ยังไม่บอกนะครับว่าเป็นใครนะฮะก็สามารถซื้อกันได้นะฮะ
อ่า เฮ้ยผมเหลืองๆว่าไง
เอ้ยคุณจะพูดจบไหมเนี่ย starter set นะครับสำหรับ Beyblade นะฮะจะแถมที่ชูดมาด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่ซื้อ starter มาแล้วแล้วมีที่ชูดแล้วแต่ว่าเราอยากจะได้เบเบดตัวอื่นนะครับได้อะไหล่ตัวอื่นเอามาแต่งเป็นเบเบดของเราที่มันเก่งยิ่งขึ้นนะฮะก็สามารถซื้อที่เป็นกล่องที่เขาเรียกว่า
ครับ อืม อืม
booster ได้นะครับผมจะมี
อ่า
booster ธรรมดากับ random booster ครับ
โอ
booster ธรรม้ดาก็คือจะมีแค่ตัวเบเบดอย่างเดียวบอกเลยว่าเราจะได้ตัวไหนแต่ random booster จะเป็นกล่องสุ่มซึ่งในนั้นก็จะมีเบเบดที่ให้ชิ้นส่วนที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับผมถ้าสำหรับใครที่อยากได้นะก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ
ครับโซนของเล่น
เออไอ้เหี้ยรายการที่อะไรโฆษณาของไม่เหมือนจะปิดคลิปแล้วเลย
อ่าต้องไปดูโซนของเล่นด้วย แป๊บนึงไหนๆก็พูดแล้วมีออนไลน์ด้วยไง Shopee
อะไรฮะ อ่า
อ๋
อ่าเค
Shopee
ซี Toy ก็มี
อ
Shopee เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องก็
แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับ
อ่ะนอกจากจะมีจำหน่ายแล้วนะครับ Community Beyblade นะครับผมก็สามารถเข้าร่วมได้นะครับผม Extreme Dash Thailand ครับเป็นกลุ่มที่ผมตั้งขึ้นมาเองเหมือนกันนะครับผม
อ่า อ่า ครับผม
Community ของ Beyblade X แล้วก็นอกจากนี้นะฮะทาง เคซี
ครับ
Toy เขามีแข่งขัน Beyblade นะครับทุกอาทิตย์นะฮะ
ใช่ ใช่
ทุกอาทิตย์เลยย้ำนะครับผมของรางวัลเป็นเบเบดสีทองนั่นเองครับ
อ
สวยีมากนะครับผมก็มีอันนึงเพราะผมไปชนะมานั่นเอง
อ่า อ่าโอเคงั้น
ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรมากมายแค่เล่าสู่กันฟัง
ครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเบเบด
นะครับผม
อ่า
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ที่มารับชมครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ
เมื่อกี้กูจะพูดอะไรต่อกูลืมแล้วเนี่ยอ๋อเบเบดมีแข่งทุกอาทิตย์นะครับผมก็สามารถตามข่าวสารได้ทางเพจ
ครับ
Beyblade X นะครับเค
อ่าหรือเค
ซี Toy
ซี Toy ใช่
ครับผมกลับมาที่แอนิเมชัน Beyblade X นะครับผมซึ่งตอนนี้ทางญี่ปุ่นก็ฉายไปสิบกว่าตอนแล้วตอนนี้นะฮะลิขสิทธิ์ไทยมาแล้วครับพร้อมพากย์ไทยนะฮะ
ครับผม ลิขสิทธิ์ในบ้านเราเนี่ยมาเร็วเป็นอันดับต้นๆของเอเชียเลยนะอาใช่ครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นประเทศที่สองหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์แต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นอันดับต้นๆเลยที่ได้ฉาย
อ่าครับผม่ ครับ
Beyblade X นะครับ
เป็นประเทศที่สองหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าบ้านเรานี่เป็นประเทศโลกที่สามไม่ไม่มีอะไรฮะเล่าสู่กันฟังเฉยๆอ่ะเรามาพูดคุยถึงการทำงานของ
ครับ
Beyblade X กันบ้างดีกว่านะครับผมอย่างแรกเลยนะครับที่ผมสงสัยตัว X ทำไมถึงใช้
ครับ
Ekusu ฮะ
คือต้องบอกว่าชื่อของเขาเนี่ยคือบางอย่างผมอาจจะพูดไม่ได้เป็นความลับที่ที่เขาส่งมาแต่ว่าชื่อของตัว
ครับ อืมครับผม
X กับ X เนี่ยจริงๆแล้วมันออกเสียงต่างกันด้วยนะถ้าจะไปพูดถึงหลักไวยากรณ์เลยตัว X ถ้าออกเสียง X จริงๆภาษาญี่ปุ่นมันจะมีตัวกักเสียงอยู่เพื่อที่จะออกเสียง
อืม
X อ่าแต่ว่า X มันจะไม่มีตัวกักเสียง X คือชื่อของคนที่ใส่หน้ากาก X
โอ้ ครับ อ่าแต่ว่า
นะครับใช่
X ที่เป็น X จริงๆเลยคืออ่าเป็น Kamen X
X เนี่ยคือคือตอนเขาสวม Kamen X หรือว่าหน้ากาก X นั่นเองครับ
อ่าครับแล้วกลับมาที่เบิร์ดของเรากันบ้างดีกว่าครับพอได้รู้ว่าจะได้พากย์รู้สึกไงฮะ
ครับ
ตื่นเต้นนะฮะ
ได้ข่าวว่าไปดูคอนเสิร์ตทวนมาหลายรอบ
อ๋อ ซื้อ
คนละเบิร์ดครับ
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดตอนที่เรารู้ว่าจะได้พากย์นี่เราทำไงก่อนเลยเดินไปซื้อเบเบด
โอเค
ใช่
ไอสัตว์จริงซะด้วย ไอ้เหี้ยอ่าแล้วตอนพากย์เป็นยังไง
มา ใส่ inner เข้าไปเหมือนตอนเล่นเลยพอยิ่งใส่แล้วมันยิ่งเบียวเข้าไปใหญ่
เออ ผมเห็นเมื่อเย็นคุณลงคลิปเนี่ยในเฟซตัวเองอะเล่นโคตรเบียวเลย
ครับ
เดี๋ยวตอนพากย์มันมีอะไรแบบยากไหมกับตัวละครเบิร์ด
ค่อนข้าง energy เยอะ
เยอะ
อืม
มากๆมันหลายอารมณ์อ่ะเดี๋ยวมันสวิงเดี๋ยวมันเศร้าเดี๋ยวมัน energy เดี๋ยวมันก็ตบมุกพระเอก
อ้าวสรุปเบิร์ดไม่ใช่พระเอกเหรอ
นั่นสิ ใครพระเอกอะ
ใช่เบิร์ดนั่นแหละเบิร์ดนั่นแหละ
ไม่ใช่เบิร์ดนี่แหละ
อ๋อ
อ่
พระเอก
โอเคโอเค
า
ไอ้นี่เขาเรียกว่าเป็นแบบอลาดินก็มีจินนี่
อ่า
อ๋
อะไรเงี้ย
เขาเขาเป็น
อ
เออ
พระเอกแต่ผมมาตัวเอก
อ๋อเอ้
เอ้ยเชี่
อ่า
ย
ยขิงกันแบบนี้เลยเหรออ่ะแล้วตอนพี่พากย์รู้สึกเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างที่ผมทักมาหาว่าพี่ขอพากย์หน่อย
ก็จริงๆรู้อยู่แล้วว่าต้องมาเวนี้เราก็เลยบอกไปว่าไม่ต้องห่วงมีตัวอยู่แล้วอ่
อ่า เตรียมไว้ให้
า
เอออ่ะแล้วตอนตอนที่พากย์เอ็กรู้สึกเป็นไงบ้างมันต่างกับตัวละครที่เคยพากย์มายังไงบ้าง
แล้ว
ขอย้อนไปก่อนที่เราจะได้ดูแอนิเมชัน
อืม
ที่เห็นใบปิดเห็นอะไรเงี้ยก่อนญี่ปุ่นฉายเลยนะทีแรกเรานึกว่าตัวละครนี้จะลึกลับจะดูมีมาดมี
อืม อ่า
หล่อเท่อะไรก็แล้วแต่อ้าวไม่ได้มี
อืม
ตัวละครล่าเริง
เออมีก็มีมาดบ้างในช็
เออขี้เล่น
อ่า
อตที่แบบเขาจะโชว์พลังให้เห็นอะไรเงี้ยนอกนั้นก็จะแบบเฮ้ยเบียวเบเบดแบบเบเบดคือทุกสิ่งต้องเล่นให้สนุกเราอย่าไปคิดว่าเบเบดมันคืออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเขามองโลกในแง่ดีมากแล้วก็จะยึดโยงกับเบเบดแล้วก็หน้าเขาเนี่ยก็ค่อนข้างเด็กประมาณนึงเลยนะแต่ว่าเสียงเขาไม่ได้ดูเด็กมากขนาดนั้น
อืม อืม
นะโดยโดยเสียงต้นฉบับนะฮะก็ตอนพากย์ก็แอบเกรงๆนิดนึงกับหน้าของเขาแต่ว่าเราจะยึดโยงกับ
อ่า
feeling เขามากกว่าว่า feeling เขาตอนนี้เขาเป็นแบบไหนสั่งสอนพระเอกหรือว่าตอนนี้เล่นอยู่นะตอนนี้จริงจังอยู่นะอะไรเงี้ยครับ
อืมจริงๆนี่พี่คอสด้วยนะหน้ากากรีวิว
อ่า
อืม
แมนอะเอามาใส่แล้วก็ทากากบาททาสีน้ำเงินอะอ่ะเรามาที่สาวหนึ่งเดียวในทีมบ้างดีกว่า
ครับ อืม
มารุติจังอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ส่วนตัวรู้สึกว่าน่าจะยากเหมือนกันเพราะว่า character เนี่ยมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดทุกทีที่เขาใช้เบเบเป็นยังไงบ้างฮะกับตัวละครนี้
อืมครับ
ก็ ยากแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ เปลี่ยน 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 feeling เหรอ เอ๊ะ จังหวะนี้ feeling ไหนนะ อะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็ค่อนข้างใช้ energy เยอะ
อืม
เพราะว่าเขาเป็น อินฟลูเอนเซอร์ดังนั้น
อ่
อ่
ความเป็น
า
อินฟลูเอนเซอร์
า
คือแบบ ฉันจะต้องแบบมีพลังเยอะแยะ ต้องแบบสดใสร่าเริง แล้วพออยู่ๆก็เปลี่ยนบทก็ เอ้า เอ้า เออโอเคได้
เออ
ได้ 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 ได้
ใช่แต่เขามีคำ
โอเค
อ่า
ติดปากเขาคือภาษาญี่ปุ่นคือโอฮามารุอ่าภาษา
เออ อ่า
อ่า
ไทยคือ
กลมกลมสวัสดิ์
อ่าครับอันนี้ก็เป็นคำที่คนแปลเขาคิดมาทีแรกคนแปลเขาคิดว่าอากลมสวัสดิ์แต่เราอะมาเกลาใหม่เป็นกลมๆสวัสดิ์มันทำท่ากลมๆอย่างนี้
อืม ครับ อืม
มารุมารุคือกลม
อ่ามารุมารุภาษาญี่ปุ่นพูดว่าไงนะ
อ่ามัน มันมาโอไฮโยบวกกับมารุอาโฮมารุ
อ๋อ อ๋ออาโฮมารุ
อ่า อ่า
อาโฮมารุครับผมอ่ะ
กลมกลมสวัสดิ์อ่ะทีนี้เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงคือตัวนานาอิโร่เนี่ยเขาจะมีสาม
ว่า
character หลักๆนั่นคือตอนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ว่าแบบร่าเริงแจ่มใส
อ่า อ่า
ตอนเป็นตัวชื่ออะไรนะตัวโล่อะ
อ่าใช้ไนท์ชิ
ไนชิล
นาย
อ่า
ล
ชิล
ไนท์ชิล
ไนชิลก็จะเป็นโหมดเท่แล้วก็ที่เป็นธรรมดาที่ไม่ได้เป็นทั้งสองโหมดนี้ทั้งสามโหมดเนี่ยเราใช้สรรพนามแทนตัวเองไม่เหมือนกันตอนเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบร่าเริงจะใช้ว่าฉันอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็มีลงท้ายนะคะอะไรเงี้ยตอนเป็นสาวเท่นะครับจะใช้แทนผมไปเลยส่วนตอนที่ไม่ใช่สองร่างนั้นจะใช้เราแทน
อ่า ไม่เหมือนกัน อ่า อ่า อ่า
อ่าคนแปลเขาจงใจมาเลยนะครับคนแปลคือพี่นายตูนอ่าครับเขาก็ตั้งใจเขาระบุมาเลยว่าอย่างเงี้ยเราก็โอเคโอ้เป็นเป็นไอเดียที่ดีแล้วก็บวกกับญี่ปุ่นเองก็พูดต่างกันด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเรามาไอ้นี่ของเราเองญี่ปุ่นพูดต่างกันแล้วปรับให้เข้ากับบริบทบ้านเรา
ครับ อ่า แล้ว Beyblade X ภาคไทยนะฮะสามารถดูได้ทางไหนครับ
YouTube การ์ตูนคลับครับ
ทุกการ์ตูนขับฮะ
ไม่ต้องแย่งกันพูดนะฮะ
โอ้ยนึกว่าจะพูดพร้อมกัน
งั้น ให้ให้ให้พระเอกเขาพูดหน่อยฮะ
โอเคโอเคครับโอเค
อ่า
เฮ้ยโทษเลยอันนี้พระเอกหยอกเล่นนะโธ่
เอาแล้วใครเป็นพระเอกเนี่ย
อ่ะอ่ะให้ให้เขาโฆษณาเอาว่าถ้าอยากดู
อ่า
Beyblade X ภาคไทยนะฮะดูได้ทางไหนฮะ
ครับ YouTube การ์ตูนคลับทุกวันพฤหัสบดีครับ
ครับผม
เวลาสี่โมงเย็นณตอน อนนี้ฉายตอนแรกแล้วแบบสมาชิกแบบ Membership นะครับใครอยากดูก่อนก็สมัครไม่แน่ใจเรื่องราคาว่าเท่าไหร่นะครับก็ไปสมัครดูก่อนได้ก็อุดหนุนก็ได้แต่ว่าใครไม่ถนัดก็ดูฟรีอีกสัปดาห์หนึ่งถัดไปก็ได้นะครับแต่ว่าก็ดู
ครับผม ครับ ครับ อ่า
ad ดูโฆษณาเขานิดหนึ่งนะครับให้เขามีเงินไปต่อยอดในการซื้อแอนิเมชันต่างๆมาให้เราดู
ครับ
ช้าจาก Membership แค่สัปดาห์เดียว
นะครับ
วันที่ สิบเอ็ด มกราคมก็จะปล่อยให้ดูฟรีนะครับผมทาง YouTube การ์ตูนคลับก็สามารถไปติดตามกันได้
ใช่
Beyblade X นะครับผม
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ One Ok Rock นะครับมาร้องเพลงเปิดด้วย
เฮ้ย
และเพลงปิดเป็น aespa ครับผมก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับสำหรับใครที่ดูแล้วอินนี่ครับ
อย่างเฟี้ยว ย้อนกลับไปดูหัวคลิปครับ
<laughs> Beyblade X ครับผมเดี๋ยวก็ให้คนตัดฮะเอาไอ้ตรงตัวก่อนหน้านั้นนะเอามาใส่แถวๆนี้นะครับผม นี่ครับ Beyblade X ครับผมนี่โฆษณาซะเลยสำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถซื้อได้ที่
อืม
เค ซี Toy นะครับผมแพ็กเกจแบบนี้เลยนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่มี
อ่า
Beyblade
ใช่ครับ
นะครับไม่มีสนามถ้าอยากจะได้สนามอย่างเดียวก็มีขายแยกนะครับแต่ว่าถ้าคนที่ไม่มี
อ่าใช่
Beyblade เลยแล้วก็อยากได้พร้อมสนามก็คือจะมีชุดนี้นะครับ Battle Entry นะครับชุดนี้ฮะแล้วก็จะมีชุดก่อนหน้านี้ก็เป็น
อ่า
Start Dash นะครับ
ใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้มีเบมาให้อันเดียวใช่
เป็นดันซอสตัวเดียวพร้อมสนามแต่ว่าเราจะได้ที่ชูที่พิเศษกว่าชาวบ้านเขา
ใช่ อ่าอ่าใช่
จะเป็นอ่า string shooter นะครับผมเป็นที่ชูตแบบเชือก
อ่านี่ฮะ
อ่าเป็นแบบนี้เป็นแบบเชือกนะครับและนอกจากเซตนี้นะฮะยังมีเซต starter อีกนะครับสำหรับคนที่บ้านแบบไม่มีพื้นที่เราไปเล่นกับเพื่อนอย่างเดียวนะฮะก็สามารถซื้อแบบ
อืม
starter ได้นะครับนี่นะครับ starter set นะครับจะแถมที่ชูตมาด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่ซื้อ starter มาแล้วแล้วมีที่ชูตแล้วแต่ว่าเราอยากจะได้เบเบดตัวอื่นนะครับได้อะไหล่ตัวอื่นเอามาแต่งเป็นเบเบดของเราที่มันเก่งยิ่งขึ้นนะฮะก็สามารถซื้อที่เป็นกล่องที่เขาเรียกว่า
ครับ อืม อืม
booster ได้นะครับผมจะมี
อ่า
booster ธรรมดากับ random booster ครับ
โอ
booster ธรรม้ดาก็คือจะมีแค่ตัวเบเบดอย่างเดียวบอกเลยว่าเราจะได้ตัวไหนแต่ Random Booster จะเป็นกล่องสุ่มซึ่งในนั้นก็จะมีเบเบดที่ให้ชิ้นส่วนที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับผมถ้าสำหรับใครที่อยากได้นะก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ
ครับโซนของเล่นมีออนไลน์ด้วยไง
เออ
Shopee อ่าเค
อ่า Shopee
ซี Toy ก็มีครับ
Shopee นอกจากจะมีจำหน่ายแล้วนะครับ Community Beyblade นะครับผมก็สามารถเข้าร่วมได้นะครับผม Extreme Dash Thailand นะครับเป็นกลุ่มที่ผมตั้งขึ้นมาเองเหมือนกันนะครับผม
อ่า อ่า ครับผม
Community ของ Beyblade X โอเค มีใครอยากพูดอะไรอีกไหม
ก็อุดหนุนของแท้ครับของลิขสิทธิ์นะครับคือการทำงานมาสอดคล้องกันหมดไม่ว่าจะคนที่
อืม
นำของเล่นมาขายให้เรานะครับนำแอนิเมชันมาให้พวกเราดูนะครับเขาทำงานอย่างหนักหน่วงนะครับเพื่อให้ทุกคนได้รับชมกัน
ครับผม อ่าสำคัญ
แล้วก็ Beyblade X นะครับในฐานะที่เป็นคนจัดการเรื่องพากย์ไทยเนี่ยก็บอกไว้เลยว่าเราจะเชิญนักพากย์รับเชิญเรื่องนี้มาให้เยอะที่สุดเท่าที่ข้อจำกัดจะทำได้
อืม
อย่าง Leon Claw เนี่ยก็จะไม่ใช่เซตนักพากย์ประจำนักพากย์ประจำของเซตเนี้ยอย่าเพิ่งแทรกดิโอ้
อุ้ยใครอ่ะ โอ้ อะ แหมทีแทรกกูนะ โอ้โห
เซตนักพากย์ประจำเรื่องนี้มีอยู่ประมาณหกท่านมี
สามคน
พากย์เอง
มีสามคนนี้แล้วก็จะมีพี่ลักกี้มีพี่โอพี่ชาภพนะครับแล้วก็มีพี่ทอยแต่นอกจากนั้นเราจะมีรับเชิญมาบอกก่อนเลยว่าตอนแรกเนี่ยที่ริวกูปรากฏตัว
ครับ พูดไม่พอนี่ริวอะไรนะ
ริวผมอ่ะ
คุณเร็วคุณ
อ๋
ริวผม
เร็วคุณ
อ
ไปฟังดูว่าใครพากย์เออ
อ่า ออกเขาออกมาพยางค์เดียวเลยใช่ไหม
เออออกมา
เออออกมา
เออนี่คือรับเชิญคนแรกนะแล้วเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวตอนเลออนคลอออกมาเจ้าของเลออนคลออกมาก็จะเป็นอีกคนนึง
อืมครับ ใครครับเนี่ย
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอดูรอดู และนอกจากนี้เราก็จะมีนักเรียนการ์ตูนคลับมาเสริมพวกตัวละครที่เหมาะสมหรือตัวละครที่น้องๆทำได้ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ยังไงฝากเรื่องนี้ไว้การทำงานก็จะยากกว่าเรื่องอื่นนิดหน่อย วิธีง่ายๆเลยแค่อุดหนุนของลิขสิทธิ์เท่านั้นเอง
อืม ดูของลิขสิทธิ์ครับผม
ใช่ครับ ทุกคนก็จะมีแรงใจในการทำงานนะครับ
ถ้ากระแสดีจะได้มีภาคต่อไปอีก
ใช่ครับ หรือไม่ก็ไปฟังเพลงก็ได้นะฮะ เพลงเพราะเพลงดีมากนะ
อ่า
เบเบพลังมังกรฟ้า
ครับผม ไม่ใช่
ไม่ใช่ คนละเพลง
โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตาม Beyblade X ด้วยนะครับผมทั้งแอนิเมชันแล้วก็ของเล่นนะฮะ มาเล่นกันเยอะๆนะครับ อย่าดูถูกว่า Beyblade ก็เหมือนเดิมเปล่าวะเพราะ
อืมอ่า
อ่า
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
อ่าแล้วก็มาลิ้มลองดู
นะครับผม มันมันจริงๆภาคนี้มันมันจริงๆโอเคครับ
อืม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 
ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปเดี่ยวเกี่ยวกับ Beyblade นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกมาพูดให้ฟังว่า Beyblade X คืออะไรและมันต่างจากเดิมยังไงนะครับผมพร้อมแกะกล่องให้ดูด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอ Extreme Dash พร้อมกันหน่อย Extreme Dash เอาใหม่เอา
Extreme
<laughs>
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สาม
ซ้ายขวาเอา อะไร
three two one และ Extreme Dash นะ
อ่า
three two one Extreme Dash
Extreme
อีบอมเบอีบอมเบ
ไปแล้ว